สวัสดีครับ ผมเต๋า AF8 นะครับเศรษฐพงษ์เพียงพอนะครับวันนี้ผมมาร่วมทำกิจกรรมในโครงการหนุ่มน่ากินกับรายการ My Play Lady นั่นเองครับเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ ยังไม่เคยนะครับที่แบบว่าประมูลแล้วก็ไปกินข้าวแล้วก็ไปทำบุญด้วยกันยังไม่ มอบเงินบริจาคแล้วก็เดี๋ยวไปทานข้าวกันที่ร้านอาหารที่เต๋าเลือกไว้เหมือนกันเดี๋ยววันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์แฟนคลับกันนะครับแต่ว่าจะเซอร์ไพรส์ยังไงเนี่ยตามกันได้ครับ
สวัสดีครับ ชื่อปูนะครับ
ป้ากัสมานะคะ ค่ะพี่จุ๋มค่ะ
ชื่อพี่อ้อยค่ะ
ทนคนนิสัยเกเรที่มันหักเหทุก
เมื่อคืนก็นอนไม่ค่อยหลับเลยนะครับพอเช้ามาก็เลย <laughs> รีบมารู้สึกตื่นเต้นมาก
จริงๆว่าเธอจะทิ้ง
อ๋อไม่เคยเลยครับ อันนี้แบบครั้งแรก
คือเคยไปที่อื่นนะคะ แต่ว่า exclusive ขนาดนี้ก็ยังไม่เคยเหมือนกัน
ถึงไหนก็ไม่รู้
จะไปที่มูลนิธิบ้านราชาวดีนะคะไปร่วมทำบุญแล้วก็ร่วมบริจาค หลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปร่วมรับประทานอาหารกับน้องเต๋าอะครับ ชอบนิสัยชอบพฤติกรรมอะไรของน้องเนี่ยนะครับ รวมทั้งรูปลักษณ์อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างชอบมาก เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์มากก็คือหนึ่งเนี่ยได้ร่วมทำบุญกับน้องนะครับ อันที่สองนี่ก็คือเราก็ได้พบปะกับศิลปิน ที่เราชื่นชอบ
โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะไปเซอร์ไพรส์แฟนคลับกันแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี
อ๋อ
สวัสดีครับไม่ได้ไปครับผมไม่ได้ไป สวัสดีครับ คิดว่าไปแล้วใช่ไหมอ๋อ เชิญครับเชิญครับโอเคเลยครับ นี่นะครับทั้ง 5 คนแล้วนะครับแฟนคลับที่ประมูลหนุ่มน่ากินนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปบ้านราชาวดีนั่นเองนะครับนอกจากไปทำบุญแล้วเราจะไปทำอะไรกันอีกครับ
กินข้าวกับน้องเต๋า
กินข้าวกับเต๋าด้วยนะ วันนี้นะครับเรามีคนมาสายนะ
รถติดมาเลยแว้นมอไซค์มาเลยค่ะ
ทำไมถึงเลือกบ้านราชวดีในกิจกรรมครั้งนี้
คือเต๋าเคยไปทำที่นี่แล้วครั้งหนึ่งในวันเกิดนะครับแล้วก็อยากจะไปช่วยน้องๆเขาอีกปูทำไมถึงเลือกประมูลผมครับผมด้วยมูลค่าสูงมากเลยสูงที่สุดเลยตั้งแต่ประมูลมา
นอกจากจะได้บุญแล้วนะครับ ก็ยังได้แบบกินข้าวกับศิลปินที่ชื่นชอบ ได้กินข้าวกับน้องเต๋าใช่ไหมครับป้ากัสมา เนี่ยน้องเต๋าเคยเห็นเนื้อเต้นไหมครับ เนี่ย
เต้นเลย
เนื้อเต้นมาก
ต้องเต้นด้วยใช่ไหม
ใช่
ด้านหลังนะด้านหลัง ครับผม
ขนลุกขนลุกขนลุกเลยขนลุกเลย
ขนลุกนี่คืออะไร
หนาวหนาว
เย็น ที่ไหนมีใครได้ดู Coffee Prince บ้างยังครับ
ดูตอนที่น้องเต๋ากำลังเข็นหนีเทศกิจ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ Coffee Prince นั่นเองนะครับเวอร์ชันไทยพี่ยงทรงยศเป็นคนกำกับนะครับแล้วก็นักแสดงนำก็มีพี่โบพี่แม็ก Data Magazine นะครับผมแล้วก็มีผมมีเบนมีบอสน้องปั๊มอะไรเงี้ยพี่หยี ในร้านกาแฟแล้วก็อวออะไรเงี้ยตอนนี้ก็เข้าสู่กลางเรื่องแล้ว เรื่องยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็อยากจะฝากทุกๆคนนะครับติดตามได้นะครับ3 ทุ่มเป็นต้นไปพฤหัสศุกร์นั่นเอง
เธอกับฉันหวานซึ่งเป็นพิเศษ ก่อนจะเกินทนคนนิสัยเกเร
เชิญครับ ถึงแล้วตอนนี้เรามาอยู่ บ้านราชาวดีนะครับหญิงนะฮะเดี๋ยวเราจะไปบริจาคเงินด้วยที่พี่ปูประมูลมาในวันนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปตามดูภาพบรรยากาศกันดีกว่าครับ
หวานซึ่งเป็นพิเศษ ก่อนจะเกินทนคนนิสัยเกเร
สวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ น้องดาค่ะ
น้องดา
ค่ะ
ชอบทานอะไรครับ
ก็ชอบกินอย่างสมมติส้มตำอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ส้มตำพี่ก็ชอบส้มตำ
รักรักแล้วคงไม่คลาวกันไปแน่นอนแค่ไหนสงสัยต้องพิสูจน์
ตอนนี้ก็ถึงเวลานะครับที่พวกเราเนี่ยจะนำเงินในการประมูลเนี่ยนะครับให้กับบ้านราชาวดีนะครับ
เต๋านะครับเป็นตัวแทนจากรายการ My Play Lady ในหนุ่มน่ากินก็คือเป็นชื่อโครงการนั่นเองนะครับผมก็จำนวนเงินทั้งสิ้น 52,300 บาทนะครับ ก็ขอมอบให้บ้านราชาวดีหญิงด้วยแล้วกันนะครับผมครับ
กันให้ฉันรักเธอดูเมื่อไรไม่รู้
ครับผมวันนี้ก็น้องๆเนี่ยจะมีเพลงมาฝากเต๋าแล้วก็แฟนคลับของเต๋าด้วยนะครับ สำหรับเต๋านะครับก็มาเป็นครั้งที่2แล้วนะครับก็รู้สึกดีใจมากที่ได้มาเจอน้องๆอีกครั้งหนึ่งก็อยากให้ทุกๆคนนะครับที่ยังไม่เคยมาทำอะไรแบบนี้หรือว่าไม่เคยแบบ ให้ช่วยเหลือผู้อื่นอะไรอย่างนี้ก็อยากให้มาช่วยกันมาถามความรู้สึกของพี่ๆกันดีกว่าว่าเขารู้สึกกันยังไงบ้างนะครับผม
เคยมาอยู่บ้างแล้ว แต่วันเนี้ย ได้มีโอกาสคุยกับน้องๆด้วย ก็เลยรู้สึกว่าเออดีมากได้เล่นได้ ทำให้น้องมีความสุขเพิ่มขึ้น
น้องๆน่ารักค่ะแล้วก็น่าสงสารด้วยอยากให้มาทำบุญกันเยอะๆนะคะ
ก็หายไม่
ครับผมก็เสร็จจากบ้านราชาวดีแล้วนะครับต่อไปเราจะไปร้านอาหารสวนทิพย์กันแล้วนะครับผมหิวแล้วนะครับ
อยู่มาก
หิวมากนะฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงโต๊ะที่นั่งของเราแล้วนะครับ แล้วข้างหน้าหลังนี่จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
บรรยากาศที่สวนอาหารนี้แบบสวยมากเลยครับ
บรรยากาศที่นี่ดีมากค่ะร่มรื่นมาก
เอาละครับผมอาหารก็เต็มโต๊ะแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเราสั่งอะไรไปบ้างนะครับ น้ำพริก
น้ำพริกตะไคร้
ตะไคร้ กุ้งเสียบนั่นเองนะครับผม
ต้มโคล้งปลาสลิดค่ะ
โครงปลาสลิด
ฝั่งนู้น
อันนี้ต้มยำทะเลใช่ไหมคะ
ต้มยำทะเล
ค่ะ
ถ้าใครสนใจนะครับที่ จะมาดื่มด่ำบรรยากาศริมน้ำเจ้าพระยาแบบนี้นะครับ ให้มา ได้เลยนะครับ ที่ ร้านอะไรครับ
สวนทิพย์
ร้านสวนทิพย์
สวนทิพย์ใกล้กับเกาะเกร็ด
แค่1 กิโลก็ถึงแล้ว
รักรักแล้วคงไม่คลาวกันไปแน่นอนแค่ไหนสงสัยต้องพิสูจน์
ครับผมวันนี้ก็นะครับเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับสำหรับโครงการหนุ่มน่ากินในวันนี้นะครับ วันนี้เราก็ไป ทำบุญนะครับ ช่วยเหลือเด็กพิการทางสมอง แล้วก็มาทานข้าวที่ร้านอาหารสวนทิพย์กันครับ อยากถามความรู้สึกทุกๆคนเลยครับว่ารู้สึกยังไงบ้างครับ
อิ่มมากเลยครับอาหารอร่อยแล้วก็ได้กินกับน้องเต๋านี้เป็นมื้ออาหารที่แบบอิ่มมากเลยครับ
อาหารอร่อยนะคะ คิดว่าวันหลังน่าจะได้มีโอกาสมากินใหม่
วันนี้อาหารอร่อยค่ะ อิ่มท้องและอิ่มใจด้วยค่ะ
โอเคครับผมงั้นบ๊ายบายครับ ครับผมวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับ ที่ได้มาร่วมรายการของ My Play Lady นะครับในโครงการหนุ่มน่ากินนั่นเองนะครับผมเมื่อเช้าเนี่ยเราไป บ้านของเด็กที่พิการทางสมองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปบริจาคเงินค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะ <laughs> ซึ่งก็ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าจะประมูลได้สูงขนาดนี้นะครับผมแล้วก็ตกเย็นนี่เราก็มาทานข้าวกัน ก็พามาสนุกมากินข้าวมาร่วมโต๊ะอาหาร แล้วก็มาพูดคุยสนุกสนานอะไรเงี้ยครับอาหารอร่อยมากนะครับที่บ้านสวนทิพย์แห่งนี้นะครับผมนี่เป็นโครงการที่ 3 แล้วนะครับและครั้งที่4เนี่ยเดี๋ยวต้องไปติดตามชมนะครับ ว่าจะเป็นใครก็อย่าลืมโหวตแล้วก็ประมูลเข้ามากันเยอะๆนะครับแล้วจะได้มาร่วมสนุกกันแบบนี้อีกนะครับ
ตอนนี้นะครับก็เสร็จสิ้นกิจกรรม ทานข้าวกับหนุ่มน่ากินนะครับ ซึ่งแบบรู้สึกว่า อิ่มใจอิ่มอกอิ่มใจอิ่มตามากเลยนะครับ วันนี้ก็คือได้ทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร่วมกันทำบุญแล้วก็ทานข้าวมีความสุขมาก แล้วก็ไม่คิดไม่ฝันเลยนะครับ ที่ว่าจะได้มานั่งทานข้าวกับน้องเต๋าฝากบอกกับ สาวๆนะครับ ที่จะมาร่วมประมูลในกิจกรรมของ My Play Lady นะครับครั้งหน้านี้ให้มาร่วมประมูล คุณจะพบกับความสุขที่คุณแบบประทับใจไปแสนนานเลยนะครับ
ก็มาดีกันให้ฉันรักเธอดูเมื่อไรไม่รู้ฉันจะอยู่รอรักเธอคนเดียว